สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเดี๋ยวขออนุญาตวางยาดมก่อนนะฮะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะของ TconHouse ทุกคนเลยวันนี้ก็มีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะและวันนี้นะคะเรามีรางวัลใหญ่เป็นอะไรบ้างคะน้องฝ้ายคะ
ก็จะมีตู้เย็นนะคะของชาร์ปนะคะ
5.2 คิวเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ร้านเราจะขายอยู่ที่ราคา 5,400 นะคะแต่ก็วันนี้ก็แจกให้ฟรีไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาใจลูกค้าไปเลยเนาะ
เนาะ แล้วก็มีอะไรแค่น้องฝ้ายคะ
ข้าวค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเตาอบร้อนนะคะ
อันนี้เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะบอกเลยว่าทำขนมทำอาหารทำได้ทุกอย่างเดี๋ยว
เพียงลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่ม DIY นะคะครบ 1,000 บาทลูกค้าจะได้รับคูปองแบบนี้นะคะ1ใบส่วนลูกค้าซื้อสินค้ากลุ่มโครงสร้างนะคะซื้อครบ 10,000 บาทลูกค้าจะได้รับคูปองแบบนี้1ใบนะคะ
นี่แบบนี้เลยนะคะหย่อนเสร็จก็จะมาจับรางวัลในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็วันนี้มีสินค้านาทีทองมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าลูกค้าเตรียม F กันเลยรัวๆนะคะสำหรับเพื่อนช่างพี่ๆช่างนะคะทุกท่านเลยก็คือเครื่องเจียสตาเล่นะคะปกติราคาเนี่ย 1,155 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาสุดท้ายนะคะลดราคาอยู่ที่ 989 บาทเครื่องเจียบ้าบออะไรคอแตกมาก
9 บาท ใช่ค่ะ
เครื่องเจียบ้าบออะไรหลักร้อยบ้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ้าว บอกเลยว่าซื้อไปเก็บไว้เฉยๆก็ได้เอาไปไถอะไรก็ได้นะคะเอาไปเงียดเงียดเงียดที่ไหนก็ได้นะคะสามารถไถได้ทุกอย่างเลยนะคะไถไม่อย่างเดียวคือไถขน
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะวางไว้ก่อนลูกไม่ได้แจกยี่ห้อไก่กากะโหลกกะลาพาเพลินนะจ๊ะน้องฝ้ายจ๋าอ่ะเดี๋ยวเปิดไปดูเปิดประตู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 เปิดประตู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 ตู้เย็นให้ลูกค้าดูหน่อยลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
ข้างในเป็นแบบนี้เลย
ชมด้านในนะคะ
วันนี้อยากจะ present อย่างหนึ่งเลยก็คือโครงหลังคา Smart Hatch เดี๋ยวน้องแพนกล้องให้พี่ดูโครงหลังคาหน่อยลูกอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย เอิญกับฝ้ายเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เอิญก็เลยพาหนุ่มๆมา
หนุ่มหล่อนะคะวันนี้
อ่ะหนุ่มหล่อวิศวกรของเราขออนุญาตตบมือค่ะขออนุญาตตบมือค่ะ
ตบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยเดินมาสวัสดีค่ะนึกว่าบอยแบนด์โอ้ไม่ใช่วิศวกรของเรานั่นเองนะคะ
เป็นเหล็กอลูซิงค์เนาะไม่เป็นสนิมรับประกันคือไม่เป็นสนิมแน่นอน
ค่ะแล้วประกันกี่ปีคะ
รับประกันโครงสร้างนี่5 ปีเลย ใช่5 ปีเลยเต็ม
5 ปีเลย
ยอดนวัตกรรม
ๆไม่เกิน 2 วันเลยติดตั้งหน้างานเสร็จเรียบร้อยเหมือนเสกปั๊บขึ้นมาแบบนี้เลยโอ้โห
โอ้เร็วมาก
ตกใจมาก
ขนาดนั้นเลยเดียว
อ๋อก็คือตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ใช
แล้วก็เอาไปต่อ
่
แล้วก็ยกไปติดตั้งได้เลย
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
อย่างนั้นเลย
2 วันเสร็จใช่ไหมคะ
2 วันไม่เกิน2 วันแน่นอน
ผู้โชคดีได้ แก่
คุณชนทวีอินอ่ำนะคะ
อ่ำ คุณชนทวีอินอ่ำนะคะเบอร์โทร 0931569003 นะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเห็นไหมคะ
ยี่ห้อดีขนาดนี้ราคาไม่แพงด้วยนะคะลูกค้า F ได้ F ให้ไวนะคะ
อันนี้ก็ขายเหมือนกันวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะสว่านปรับรอบมากิต้าราคาหลักร้อยยี่ห้อมากิต้าถามว่ายี่ห้อมากิต้าขายราคาหลักร้อยบ้าหรือเปล่านะคะขายราคาหลักร้อยวันนี้วันสุดท้ายวันที่ 25 นะคะขายวันสุดท้ายนะคะสามารถ F เข้ามาได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมาก ปกติแล้วมากิต้านี่เราขายหลักพันนะคะ ลูกค้าขาอันนี้ก็มีขายในร้านนะคะ แจกฟรีเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวจะมาจับแจกกันเลย มีอะไรให้บ้างเอ่ย ที่ตวงข้าวหนึ่งนะคะ แนวตักข้าวหนึ่งนะคะซื้อหม้อหุงข้าว เขาเปิดเลยเด้ เปิดมองหนีเลยเด้ ถอดเลยเด้ เปิดเลยเด้ ผู้ที่ได้รับรางวัลหม้อหุงข้าวได้แก่
วัดป่ากอกแก้วนะคะ
วัดป่ากอกแก้วตบมือค่ะ เดี๋ยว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 
แจกจังใดให้ได้บุญ
ตบมือจังไหน สาธุทุกคนสาธุ เลิศอันตู้เย็น ยี่ห้อชาร์ปขนาด 5.2 คิว บอกเลยว่าเมียจะต้องภูมิใจในตัวของคุณลูกค้าเป็นอย่างมาก คุณชนะศึก ผมพันตบมือค่ะ